ต่อไปนะครับเป็นจังหวะดิสโก้นะครับดิสโก้ก็จะเป็น เดินได้หลายรูปแบบนะครับแบบแรกนะก็จะเป็นง่ายๆหน่อยนะครับเป็น เดินเป็นตัวเขบ็ต1ชั้น 8 ตัวนะต่อคอร์ดนะครับนะก็ดูโน้ตเอานะครับว่าเป็นคอร์ดอะไรก็เปลี่ยน คอร์ดเอาตามตัวโน้ตนะครับนะฮะอย่างคอร์ด C นะครับแล้วก็ วิธีการก็ ตัวเขบ็ต8ตัวนะครับในห้องหนึ่งมี4จังหวะนะครับก็1 2 3 4 5 6 7 8นะต่อไปถ้าไป A minor ก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 F 1 2 3 4 5 6 7 8 G 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับอันนี้คือจังหวะดิสโก้ก็ วิธีการง่ายก็อาจจะเร็วขึ้นก็ 1 2 3 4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 อันนี้นะครับ แต่ก็ เทคนิคอีกแบบหนึ่งคือการเดินแบบเป็นคู่แปดนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ก็ได้1ในประมาณนั้นคู่แปดนะครับเรียกว่า C แล้วก็มาสาย1นะครับเนาะก็นี่นะครับเป็นช่อง1นะครับมานี่นะจาก C ตัวนี้แล้วก็มาตัวนี้นะฮะ จะเป็นคู่8ตัว C C เหมือนกันนะครับ นี่นะครับแล้วก็ไป A คู่8เป็นอย่างนี้นะฮะสลับ จากเฟสนี้ก็มาเฟสนี้สาย2นะครับเฟส ที่1 2 3 4 5นะครับ5นะครับมานี้ แล้วก็ F มาสุดเลยนะ F นะฮะ แล้วมา เฟสที่3สาย G นะครับ นี่อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับนะฮะก็เป็นลักษณะเดินคู่8นะครับอีก เทคนิคหนึ่งก็จะเป็นลักษณะการเดินคล้ายๆบนเพลงคาราบาวก็ อันนี้ก็ได้นะครับเนี่ยตึ้งแล้วมาไป ตัวที่5นะครับตัวมี A A minor แล้วก็ตัวที่5แล้วก็มา G นะครับตึ้งตึงตึงตึง ตึมตึมตึม ตึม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  ประมาณนั้นครับนี่คือการเดินจังหวะดิสโก้นะครับก็ลองเลือกเอาจะใช้เทคนิคอะไรก็ลอง ฝึกซ้อมนะครับไปเรื่อยๆก็จะทำให้เราได้ มีพัฒนาด้านจังหวะและก็ ฝีมือด้านนี้นะครับก็ต่อไปก็เวลาเดินดิสโก้ก็คู่แปดก็ได้นะครับหรือเป็นเดินควบม้านะฮะ เนี่ยตึมตึมตึมอย่างนี้ก็ได้นะฮะก็ลองดู อย่างนี้นะครับก็ ลองเอาไปใช้ดูนะครับขอบคุณครับ